สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยในฟินแลนด์ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาฟินแลนด์กันในบทที่ สี่จุดสอง นะครับ จะเรียนเรื่องการใช้ llä lä บวกด้วย on นะครับ ซึ่งจะแปลว่ามีนะครับ มันใช้ยังไงไปดูกันครับ Minulla on แปลว่าฉันมีนะครับ Minä นั่นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น minulla on แปลว่าฉันมีนะครับ เติม llä เข้าไปนะครับ เรามาดูกันว่า เอ่อจะใช้ llä ใช้ lä บวก on ครับ llä lä บวกด้วย on จะเท่ากับว่ามีนะครับ แปลว่ามี เช่น Minulla on auto ฉันมีรถนะครับ Sinulla on koira เธอมีหมา ต่อมา Hänellä on bussilippu นะครับ เขามีตั๋วรถเมล์นะครับ ต่อมา Meillä on sauna พวกเรามีซาวน่านะครับ ต่อมา Teillä on tytär พวกเธอมีลูกสาวนะครับ Heillä on iso perhe พวกเขามีครอบครัวใหญ่ครับ ก็คือ เอ่อ minulla on นะครับ sinulla on ใช้ llä เติมด้วย on บวก on นะครับ แล้วแล้วก็เวลเอ่อ สิ่งที่ที่เรามีครับ โอเค ต่อมาเรามาดูประโยคปฏิเสธกันว่า ใช้ยังไงครับ ก็แค่ llä lä เหมือนเดิมนะครับ แต่เราบวกด้วย ei ole ei ole ก็คือไม่มีนะครับ แล้วก็บวกด้วย partitiivi นะครับจำไว้เสมอนะครับ ว่าประโยคปฏิเสธนะครับ มันจะต้อง มี partitiivi ต่อท้ายนะ มันต้องเป็น partitiivi นะ เช่น Minulla ei ole autoa อะ a ตัว r ตัวนี้เป็นเป็น partitiivi นะครับ Sinulla ei ole koiraa นะครับ ลากเสียงนะครับ r สองตัว r ตัวหลังนี้เป็น partitiivi นะ ต่อมา Hänellä ei ole bussilippua นะครับ Hänellä ei ole bussilippua ก็คือเขาไม่มี ตั๋วรถเมล์นะครับ r ตัวนี้ ก็คือ partitiivi นะครับ ฉันไม่มีรถนะครับ ไม่มีก็เป็น partitiivi เธอ ไม่มีหมานะครับ r ตัวนี้ก็เป็น partitiivi เขาไม่มี bussilippu ไม่มีตั๋วรถเมล์นะครับ ก็ต้องเติม r ไปด้วยนะครับ เพราะมันเป็น partitiivi ต่อมา Meillä ei ole saunaa ลากเสียงนะครับ เพราะมันเป็น partitiivi เนาะปฏิเสธ Teillä ei ole tytärtä นะครับ tytärtä มันเป็นแต่ได้ไง เพราะว่ามันอยู่หลัง ตัวอักษรนะครับ มันถ้าใคร จำไม่ได้เดี๋ยวกลับไปดูใน บทที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เรื่อง partitiivi นะ ว่ามันใช้ยังไง เอามา Heillä heillä ei ole isoa perhettä perhettä นะครับ iso อ่ะอ่ะเป็น partitiivi perhettä ก็แต่ตัวนี้เป็นเตเตแตเตเตแอตัวนี้เป็น partitiivi นะครับทำไมถึงเป็นเตเตแอเพราะมันอยู่ข้างหลัง A นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูบทที่สี่นะครับบทที่ สี่จุดหนึ่ง ถ้างงนะ ต่อมาคำถามว่า kenellä kenellä แปลว่าใครมีนะครับ อ่าเราก็จะตอบว่า อ่า Annalla on televisio นะครับแอนนามีทีวีนะครับ kenen ใครมีแอนนามีนะครับ ต่อมา เอ่อ opettajalla on tietokone คุณครูมีคอมนะครับต่อมา isolla koiralla นะครับ on luu หมาใหญ่มีกระดูกนะครับ luu แปลว่ากระดูกนะครับต่อมา molla ja polla นะครับ โมกับโป on testi huomenna นะครับ ก็คือ โมกับโปเนี่ย เขา มีสอบในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ต่อมา Annalla ei ole televisiota Annalla ei ole televisiota อันนี้มันเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ใครมีก็คืออันนาไม่มีไม่มี televisiota ไม่มีทีวีนั่นเองทำไมถึงเป็น ta ล่ะมันเป็น kaksivokaali นะครับ มันก็เลยต้องเป็น ta นะครับ โอเคต่อมา opettajalla ei ole tietokone tietokonetta นะครับ มันอยู่ข้างหลัง A ต้องเป็น T T R นะครับ partitiivi ต่อมา isolla koiralla ei ole luuta นะครับ kaksivokaali นะครับเป็น ta partitiivi ต้องเป็น ta Molla ja polla ei ole testiä huomenna นะครับ Molla ja polla ei ole testiä huomenna นะครับก็คือ โมกับโป ไม่มีเอ่อสอบ ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคต่อมาเรามาดู kysymys คำถามนะครับ อ่า Onko sinulla on auto เธอมีรถไหมนะครับ เราก็ต้องตอบ Joo หรือไม่ก็ต้องตอบ kyllä นะครับ เพื่อให้มันสุภาพนะครับ เอ่อใช้ kyllä ดีกว่า kyllä จะสุภาพกว่า เอ่อ kyllä minulla on vanha auto ก็คือใช่ ฉันมีรถเก่านะครับ Se on Ferrari Ferrari นะครับ เป็นเฟอร์รารี่ซะด้วยอ่ามันเป็นเฟอร์รารี่นะครับ ต่อมา Kenellä on auto ใครมีรถนะครับ ใครมีรถครับ Annalla on auto อันนานะครับ มีรถนะครับ โอเค Huom หมายเหตุนะครับ เรามาดูกันหมายเหตุนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ Minulla on nälkä มินเอ่อฉันหิวนะครับ ฉันหิวต้องใช้คำว่า minulla on nälkä นะครับ เอ่อจะให้เข้าใจง่ายๆยังไงดี จะได้ใช้กันได้เข้าใจ เอ่อมันเป็นอย่างนี้ละกัน ฉันมีความรู้สึกหิวประมาณนี้นะครับ Minulla on nälkä ฉันมีความรู้สึกหิว Minulla on jano ฉันมีความรู้สึกกระหายน้ำนะครับ อ่า Minulla on kiire ฉัน ฉันรีบ ฉันมีความรีบ <laughs> ฉันรีบนะครับ ต่อมา Minulla on kuuma ฉันมีความร้อน ฉันมีความรู้สึกร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมา Minulla on kylmä อ่าฉันมีความรู้สึกหนาวนะครับ คือคำพวกนี้มันต้องใช้ minulla on นะครับ ถ้าใช้ Minä olen kuuma minä olen kylmä ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ฉันเป็นร้อน ฉันเป็นหนาว ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ minulla on นะ ก็อยากอยากจะให้ให้จำเป็นว่าเป็นเป็นแบบฉันมีความรู้สึกร้อน ฉันมีความรู้สึกหนาว ฉันมีความรู้สึกหิวจำเป็นแบบนี้ไปนะครับ จะได้ใช้ minulla on ได้ได้คล่องได้ไม่งง จะได้ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเขียนนะ Minä olen เอ่อ kuuma อะไรเงี้ย Minä olen kiire ผมก็เคยเขียนนะ Minä olen kiire นี่ผมไม่แน่ใจว่า ว่าถูกหรือผิดยังไง แต่แต่ผมคิดว่า Minulla on kiire เนี่ยคือถูกต้องแน่นอนแล้วล่ะครับ แต่ Minä olen kiire ไม่แน่ใจว่าเขียนได้ไหมนะ ผมเคยเขียนไปอยู่ สงสัยจะผิด <laughs> โอเค ต่อมาเรามาดูในประโยคปฏิเสธนะครับ Minulla ei ole nälkä ฉันไม่ไม่รู้สึกหิวนะครับ ใน nälkä เนี่ยพวก nälkä jano kiire kuuma kylmä เนี่ยพวกนี้จะไม่เป็นจะไม่ต้องเขียนอ่าปริบารติตีวีนะครับ ก็คือไม่ต้องมีแอร์ไม่ต้องมี อาร์ ไม่ต้องเขียน partitiivi เขียนคำคำเดิมมันเลย เขียน perusmuoto ของมันเลยนะครับ ก็คือมิ Minulla ei ole nälkä ฉันไม่หิว Minulla ei ole jano ฉันไม่หิวน้ำฉันไม่กระหายน้ำนะครับ Minulla ei ole kiire ฉันฉันไม่รีบนะครับ Minulla ei ole kuuma ฉันไม่รู้สึกร้อนนะครับ Minulla ei ole kylmä ฉันเอ่อไม่รู้สึกหนาวนะครับ ไม่มีความรู้สึกหนาวประมาณนี้เนาะจะได้ใช้เวลาเราเราพูดอย่างเงี้ยให้เรานึกถึงคำว่าเออฉันไม่มีไม่มีความรู้สึกหนาวไม่มีความรู้สึกร้อน หรือว่าฉันมีความรู้สึกร้อน ฉันมีความรู้สึกหนาวประมาณนี้นะครับ จะได้จะได้จำได้ว่ามันต้องเขียนว่า minulla minulla เพราะว่าผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็เขียนนะ minä olen kuuma นะครับ minä olen kylmä นะครับ เพราะว่าคือณตอนนั้นผมเข้าใจเป็นว่าเออฉันฉันร้อนอ่ะ ฉันหนาวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเราต้องการให้มันถูกก็จำเป็นแบบนี้ละกันละกันนะครับ <laughs> เออฉันมีความรู้สึกร้อนฉันมีความรู้สึกหนาวฉันไม่มีความรู้สึกร้อนไม่มีความรู้สึกหนาวไม่มีความรู้สึกหิวประมาณนี้เราจะได้ให้จำเป็นว่าไม่มีไม่มีไม่มีหรือว่ามีมีมีเราจะได้รู้ว่ามันต้องเขียน minulla on หรือว่า minulla ei ole นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเขียน minä olen นะครับโอเควันนี้มีนิดเดียวแล้วก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยง่ายๆทั้งนั้นเลยแค่เติม lla on แค่การใช้ lla on เท่านั้นก็แปลว่ามีหรือว่า minulla ei ole ซึ่งแปลว่าไม่มีครับโอเควันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจปาราจิตตีวีนะครับกลับไปดูบทที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับโอเควันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ